หัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยยื่นโรงงานจ่ายเงินตาม โรงงานสำรองจ่าย ห้าสิบ บาทต่อตัน โอนเงิน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอด๊ำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ประสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตามที่ มีหนังสือจากสมาคม ชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ ยื่นหนังสือ ขอให้โรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับสำรองจ่ายเงิน ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม หรือที่เรียกว่าเงินตามนะครับ ทาง โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ ก็มีหนังสือ ไปถึงนายกสมาคมชาวไร่อ้อยมุกดาหารแล้วนะครับ อ้างถึงหนังสือสมาคมชาวไร่อ้อยมุกดาหาร ที่ลงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามหนังสือที่อ้างถึง สมาคมชาวไร่อ้อยมุกดาหารได้ขอความอนุเคราะห์ให้ทางบริษัทสหเรือง จำกัดได้ทำการสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม ให้กับชาวไร่อ้อยล่วงหน้าในอัตราตันละ ห้าสิบ บาทนั้น บริษัทจึงขอแจ้งว่าทางคณะผู้บริหารได้ปรึกษาและได้มีมติอนุมัติ ให้สำรองจ่ายเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือที่เรียกว่าเงินตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม ในอัตราตันละ ห้าสิบ บาทล่วงหน้า แต่สำหรับในกรณีที่ชาวไร่ยังมีหนี้ค้างกับทางบริษัท ทางบริษัทจะ ทำการหัก ชำระหนี้ที่ค้างให้หมดก่อนแล้วจึงโอนส่วนที่เหลือให้ โดยจะทำการโอนเข้าบัญชีธนาคารของชาวไร่ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คือทาง สมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับได้มีหนังสือ ขอความอนุเคราะห์ไปทางโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับให้ช่วย สำรองจ่ายเงินตามให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่สังกัดโรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับ ไปพลางก่อนนะครับในตันละห้าสิบบาทก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือค่อยจ่ายอีกครั้งนะครับ ดังนั้นทางโรงงานน้ำตาลสาเรืองนะครับ ก็มีมติอนุมัติจ่ายนะครับ แต่ถ้าชาวไร่คนไหนที่ยังมีหนี้ค้างกับทางบริษัทนะครับ ทางบริษัทก็จะหักชำระหนี้เสียก่อนนะครับ ถึงจะโอนให้ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ จะสำรองจ่ายก่อนแล้วนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ